สวัสดีครับผม มื้อนี้ลงห้วยครับ ห้วยแซวครับห้วยแซว ไอ้ห้วยแซวใช่ครับน่ะบ้านปลาข้าวอ่ะ
มันปลาขาว
บ้านปลาข้าวครับผม เดี๋ยวรอชมติดตาม วันสิเป็นยังไงครับ มันต้องเยี่ยมอยู่แล้ว
เยี่ยม
<laughs> โอเคครับผมโอเคครับผมรอชมผลงานนะครับ
ครับผม มันต้องเยี่ยมอยู่แล้ว
เออ โอเคครับนี่นานานาเซียงครับนาเซียง
สวัสดีครับผม
เออโอเคครับ ไปครับเรือทางเขาไม้ครับผม มื้อนี้บ่ได้เอาเครื่องมาครับเป็นหวยน้อยครับ พายเอาครับหน้าว่า ปลาสิตื่น <laughs>
เดี๋ยวไปจังหวัดจีน
เดี๋ยวรอชมผลงานครับว่า จะรอดบ่ จะรอดหรือจะแห้ว อ่าเพิ่นวานต้องรอดละ
แบบนี้
แต่น้ำลงยังครับครับ ตอนน้ำเมาหันนี่ ขึ้นหลายมันหุ่นกั้นน้ำ
หุ่นน้ำ
ครับกั้นน้ำโอ้โห ขาจากภาค ดินทรายแม่นเบิดแล้วครับสวมขึ้นฮอดพุ่นแล้ว โอเคครับเดี๋ยวรอชมผลผลงาน เข้าไม้ก่อนครับ โอเคครับ อยู่ไหมครับอยู่ไหม มาแล้วครับมาแล้ว เอาหลุดพอดี
ใส่
ครับ ตัวแรกแหกหมาน มาแล้วครับผมหนึ่งแต้ม นี่ครับหนึ่งแต้มไม่ดีครับบ่มีหยัง <laughs> แต้มแรกอีหลี
ยามแรก
โดนครับโดนโดน
นั่น
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว
<laughs> กันปิดกล่องเพราะว่า
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้มาเลย
ใสสวยเลยครับใสสวยเลยตัวนี้แต้มที่สองครับผม
สวยเลย นั่น
โอเคครับผม แต้มที่สองแต้มที่สอง คำนี้แล้วมันสิได้กัน
เอาหากินน้ำน้ำตื่นไปแล้ว
ตามเลือดเข้าไปบ่
รถไป ก็จะกินนอน
โดนปะ
โดนแล้ว
โดนแล้วครับ
โดนแล้วครับ
มาเสียงเอามาแล้วครับ
โดนแล้วครับโดนแล้ว
โดนแล้วใส่สวยด้วย
ใส่สวยครับใส่สวย
ใส่สวยด้วย โอเคครับผมเตรียมสี่เตรียมสามเตรียมสี่ป่ะเตรียม
ครับผม เต็มที่ครับ
เตรียมสี่เตรียมสี่เตรียมสามบริไทยครับค่าเบ็ดของอยู่ เบ็ดค่าของอยู่
โอ้ ตรงลงคอเลยครับใส่เต็ม
<laughs> โอเคครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยอะ
<coughs> ตายค่าของผม
เนี่ย
ตายค่าไอหลี
ใส่สวย
<laughs> โอ้ยซ้ำดวงเบ็ดอร่อย อากลัวเอ้ย ปล่อยซะตัวนี้ ให้มันไง
ปล่อยแล้วนำไปก็ไงนำ
ตัวน้อยสิว่า ห่วยคือบ่เหลือปรากฏสิว่าอีกแล้ว
อืม
ตัวน้อยซ้ำนี่ก็เอาสิว่าอีกแล้ว
อืม
<laughs>
ก็ที่ว่าสั่นแหละ
อีกหนึ่งแต้มครับ
ครับผม
เอาเลยครับปิดเลยครับ ยังล่ะถุงอ้อยลงไปถึงปั๊บหลุดตัวนี้ <laughs> มาแต่พลิกตัวมันลงปั๊บหลุดตัวนี้นะเสียง
เดี๋ยวที่ถุงอวย แม่น ถุงอวยตรงของได้ดิ
ตัวนี้ถุงอ้อยดีตัวนี้ครับ
เตรียมมาเพื่อออยอย่างเดียว อุ้ยหาคือไปสั่นไม่เลย
โดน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  โดนครับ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 มาแล้วครับ
เอาเงินผิด ไปสวยเลยบอก
โอ้ยใส่สวยเลยโอ้โห
โอ้ใส่สวยเลย โอ้ อันนี้หน่อยจัดใส่สวยเลย
กันไก่บ่มีครีมกับบ่มีตัวนี้ ต้องคว้าไปแล้ว
อืม
นี่ครับ
โอ้ใส่สวย
สวยสวย มาหนึ่งแต้ม
เตรียม
มาเรื่อยครับหน้าลงก้อนครับวัน ผมตามไป
เดี๋ยวตามมา
ไหน ฮึบ
มาเลยดิ
โอ้โถโอ้โถ
ใส่สวยใส่สวยมันจะ ใส่ถุง
โอ้โถโอ้โถ
มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม
อืม มาเรื่อยๆครับ ของผมเงียบกิ๊บ เอาละ นี่บ่มันอยู่นี่บ่ใกล้ๆนี่บ่
นี่
หมาเพิ่นสิบ่แล่นผ่านแมกไม้บ่ <laughs> อืม
นี่นะใส่ขันเทียบด้วยนี่
ใส่กันเทียบครับ
เทียบ ต้องมีตัว มีตัวเป็นโดน ตามมาตรงนี้
อืมโดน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  โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว
นั่นของสวยโอ้
อ๋อปลาดุกปลาดุก
อืมนี่ปลาดุกเว้ยตามมา
ปลาดุกปลาดุก <laughs>
อืม
เอาละ ปลาดุกครับผมโอเคครับ เยี่ยมเยี่ยม ไม่ครับไม่ คำโอ
ท่านนั่นนี่
<laughs> คำโอ คำยังไงไปเลย อ้าวปลาดุกก็กินเลยเงี้ยใส่กันเทียบพูดว่ะ
อืม สามสี่ตัวแล้วก็สองตัวบ่
ตัวละตั้งการ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อยู่แบบนี้ อยู่ ไปปลาดุกบ่ กดน้อย
โอ้
นี่ ท้องไข่เลยโอเคครับผม
อืม
เยี่ยม
สไลด์มาคิดพอดีบ่เนี่ย
จริงดีกว่าครับ
บ่แล้วขั้นเบ็ดอันนี้ไหมเบ็ดสไลด์ไหม ยามน้ำสักหน่อยเขาก็เอาซักออกสั้นๆนะ
อืม
อยากใส่สั้นใส่ยาวก็ได้ แต่ขั้นสไลด์สมัยที่กี้นะ
อ๋อ
บ่ค่อยเห็นกูเหมือน ใส่เป็นอ้อยหมด ตัวอะไร โอ้ทางการทำไม
ตัวทางการบ่
อืม ตามีมีมีแล้ว เบ็ดแกงเนี้ยอลังการเนี่ย
โดนครับโดนครับ โดนครับโดนครับโดนครับ
โดนเลย
โดนโดน
น่ะ
เอ้ยยะ
อืม
มาครับหนึ่งแต้มครับผม มาอีกหนึ่งแต้ม
สวยสวย
โอเคครับผม โอ้ยของงาไผ่ซะเนาะ ห้วยยังครับน่ะห้วยแซว
โอเคอืมไปขึ้นมา
ลำ ลำห้วยแซว โดนอีกแล้วครับ
อืม
โดนอีกแล้วครับ ขันน้อยๆครับขันน้อยๆของเรา
โดนแล้ว
โชว์โชว์โฮโฮโฮ
โอ้
ใจสวยมาอีกแล้วอืม
โอ้มันคือผ่านเหงียใส่คันเทพขึ้นมาได้
อืม
<laughs>
เนี่ยใส่ขันเทพเพื่อกันครับ
คือกันบ่โอ้
อ่า ใส่ขันเทพเด็ดอยู่แล้ว เทพเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยจริง ทำหน่อยปวดว่า
คำโอคือแม่งเนี่ย
อืมจะเอาแนวนั้นนะ เสิร์ฟอาหารไปใหม่ๆเสิร์ฟอาหารให้เพิ่นใหม่
อือหือ คือตัวร่างการเนาะบ่า โอ้ยปลาหน่อย
เนี่ย
ครับผม
<laughs> โดนลูกขึ้นมา
ปิวแว้งมานำดุดเบ็ดหลด ปล่อยครับปล่อยตัวนี้
ปล่อยเขาไปเจริญนะเติบโตไปอีก มองว่าสองตัวบ่เหรอ ไปเปลี่ยน
มองละสองตัวสามตัว
อืม
ไปเรื่อยครับไปเรื่อย
เปลี่ยนกันง่ายครับสองคน
มาตอดครับ
ไป
แล้วก็ไปครับ เดี๋ยวก้อนใหญ่ยักตัวมันแบบนี้
เออวนว่ะ
หัวดึงถุงไก่นี่นะสิกิน ฮันดีอุ้ย
เนาะแม่นอีหลี
ฮันดีฮันดีปลาหน่อย
จริง
โอ้พอได้อยู่พอได้อยู่นี่ตัวนี้ นี่ โอเคครับผมย้ายไหม
อยู่อยู่
อยู่ว่านะ
อยู่อยู่ใส่บ่สวย
ไอ้บสวยก็พอได้อยู่นี่ดิ
พอได้ พอได้ครับ พอได้พอได้
โอเคครับเดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งเรื่อยๆเลยครับเด้อ ลืมหัวไฟครับ ขออนุญาตปิด อันนี้ก่อนปิดกล่องก่อน เดี๋ยวไปเอาหัวไฟกัน โอ้ย ตัวน้อยครับตัวน้อย นี่ เดี๋ยวขออนุญาต ปิดกล่องครับ ปากกระแย่งหน่อยตัวนี้ โอเคครับผม เยี่ยม นี่ มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่ง มืดแล้วครับมืดแล้วใส่สวยเริ่มมาแล้ว โอ้ยไฟขาวแม่งคือหมักกักบาด
บ่ได้ขอให้มันแน่นเด้อตัวนี้มันก็บ่ร้อนนะ
ร้อนแล้วนะ
ร้อนไว้เนาะ
ร้อนไว้แล้ว
เพราะว่าพอเราขอปรับให้เรามือหมุนหมุนพันขึ้นมาเอ็นพอดี
แม่ ตัวตัวตัวเลยดิ
บ่เป็นดอกเราบ่มั่นใจแนวนี้
ถ้ามันมากินกับขึ้นมาพันไม้นะ
อืม บ่ได้เขายากันยุงมาให้นำตัวนี้ใครอยู่สเปรย์ยังอยู่ดอก ซอง
หืมหืมหืม
สองซองก็เบิด
แม่งแม่ง โดนโดนบ่เนาะโดนอยู่ ยังโดนยังโดน
แอคชั่น
โอ้ยหลุดซ้ำ บ้าเอ้ย นี่ครับผลงาน ผลงานวันนี้ครับ
ดำเสียว
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
มันนี้ว่าที่หกผม
วันนี้วันที่หกตุลาครับ สองห้าหกห้าครับผม โอเคครับผมเยี่ยม